มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โค้งสุดท้ายจริงๆ เปิดเลขเด็ดปฏิทินจีน ซูมรัวๆ สี่ฉบับรวด ลุ้นรวย งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โค้งสุดท้ายจริงๆนะคะ เปิดเลขเด็ดปฏิทินจีนค่ะ ซูมรัวๆ สี่ฉบับนะคะ ลุ้นรวย วันที่ สิบหก พฤศจิกายน บรรดาเซียนหวยต่างออกหาเลขเด็ดเลขดังมาลุ้นรางวัลกันในงวดนี้ค่ะ ทำให้บรรดาเซียนหวยต่างออกหาเลขเด็ดนะคะ ที่น่าสนใจแทบทุกงวดแล้วก็ให้โชคกันมาแล้วก็คงจะเป็นเลขจากปฏิทินจีนนะคะ ทำให้แฟนหวยต่างเฝ้าจับตาดู ล่าสุดค่ะผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งแชร์เลขปฏิทินจีนนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางการซื้อลอตเตอรี่ให้กับคนที่รักตัวเลขไปลุ้นรางวัลกันในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตัวเลขของปฏิทินจีนนะคะ สี่ฉบับที่ต้องไปส่องไปลุ้นกันเอาเองนะคะ ว่าเป็นเลขอะไรบ้างค่ะ งานนี้บรรดาเซียนหวยไม่พลาดที่จะซูมแล้วก็ส่องตัวเลขเด็ดจากปฏิทินจีนทั้ง สี่ ฉบับนะคะ แต่ว่าสุดท้ายโปรดใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อเลขแล้วก็ลอตเตอรี่กันด้วยนะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ